สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์เนี่ยนะคะพาคุณมาอยู่ที่จังหวัดมิยางิประเทศญี่ปุ่นค่ะแต่ว่าเอ๊ะมิกิเพื่อนเกดหายไปไหนนะ เอ้ยมิกิมานี่แล้วมานี่ก่อน
อ่า <laughs>
นี่
ไอ้
มิกิจะพาเกดไปเที่ยวไหนเหรอวันนี้
วันนี้ที่นี่สามารถเห็นธรรมชาติที่สวยมากค่ะ
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่าดูหน่อยนะ
ฮะเดินหน่อยนึงไม่เป็นไร
ได้ไหมได้ไหมคะ
เดี๋ยวขึ้นหลังมิกิไปก็ได้ได้ไหมอ่ะโอเคนะงั้นไปกันเลยเถอะไปทางไหน
โอ เคโอเคได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่เซนไดเมืองหลวงของจังหวัดมิยางิค่ะ ที่นี่เป็นศูนย์กลางทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจของภาคตะวันออกเฉียงเหนือประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นเมืองที่มีความเจริญและทันสมัยมากที่สุดในภูมิภาคโทโฮคุแต่ก็สามารถผสมผสานความทันสมัยเหล่านั้นให้กลมกลืนไปกับธรรมชาติได้อย่างลงตัวเลยล่ะค่ะ ที่นี่มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นเลยทีเดียวคือมากกว่า1 ล้านคนนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีหิมะตกน้อยที่สุดค่ะ
โอ้ยจ้า
สวยงามมากเลยอ่ะมิกกี้จ๋า
ใช่ไหม
อันนี้ชื่อน้ำตกอะไรหรอ
ชื่ออาคิอุโอตาคินะคะ
อาคิวโอทากิ
ใช่
โอ้โห สมกับว่าที่เราเดินลงมาเหนื่อยเนอะ
ใช่ดู ด้วยเนาะ
ได้เห็นแบบว่าสวยงามมาก
ใช่
น้ำตกอาคิอุโอทากิได้ชื่อว่าเป็น1 ใน 3ของน้ำตกที่แรงที่สุดของญี่ปุ่น มีความกว้าง 6 เมตร สูง 55 เมตร ในช่วงฤดูใบไม้ร่วง บริเวณนี้จะถูกปกคลุมไปด้วยทัศนียภาพของใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ และใกล้ๆกับน้ำตกจะมีวัดไซโคจิ ซึ่งเชื่อกันว่ามีเทพเจ้าองค์หนึ่งที่ชาวญี่ปุ่นให้ความยำเกรงอยู่ด้วยค่ะ
โอ้ยมิกกี้จ๋าสวยมากๆเลยเนอะเหมือนได้การออกกำลังกายธรรมชาติที่เนี่ยสวยแบบเนี้ยเราที่ต่อไปนะ
สวยมากนะ อืม ค่ะ
มิกกี้จะพาเก๋ไปเที่ยวไหนล่ะ
ค่ะเดี๋ยวพาไปความลับนะคะ
อะสวยแบบนี้หรือเปล่าเหอะอยากจะรู้แหม
ความลับ
รับอีกแล้วรับตลอดเล
ค่ะ
ย
เกจังที่จังหวัดมิยากินะคะ
ค่ะ
ที่สการธนบัตรดังมากมากเลยนะคะ
จริงเหรอเป็นเทศกาลอะไรอ่ะมิกกี้
ใช่ค่ะ ไปดูกันไหม
รู้อะ ไปสิแปลไปทางไหนนี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะนะคะค่ะ こんにちは。こんにちは。
こんにちは
タイから来たゲートさんです。はい、お願いします。あ、お名前は佐藤、あ、くん佐藤นะคะ
はいค่ะคุณสโตะค่ะ
ค่ะ はい、すいません。
ค่ะ
じゃあよろしくお願いします。はい。
ค่ะอยากเข้าไปดูแล้ว
中
มาโอเค
見ても大丈夫ですか？ご案内お願いします。はい。
โอเค
ทานาบาตะคือเทศกาลเฉลิมฉลองวันแห่งความสุขสมหวังของดวงดาวสองดวง คือ ดาวเจ้าหญิงทอผ้า โอริฮิเมะ กับดาวคนเลี้ยงวัว ฮิโกโบชิ ที่พลัดพรากจากกัน โดยมีแม่น้ำแห่งสวรรค์ ซึ่งก็คือทางช้างเผือกกั้นไว้นะคะ ทั้งสองจะมีโอกาสได้เข้ามาทางช้างเผือก มาพบกันเพียงปีละครั้ง ในวันที่ 7 เดือน 7 ของทุกปี ซึ่งก็คือวันทานาบาตะนั่นเองค่ะ เทศกาลนี้ถือเป็นหนึ่งใน3เทศกาลสำคัญของภูมิภาคโทโฮกุนะคะ แต่ที่เมืองเซนได งานวันทานาบาตะจะช้ากว่าที่อื่นๆ1เดือน คือจัดในวันที่ 6-8 สิงหาคมของทุกปีค่ะ ในวันนั้นถนนทุกสายจะถูกประดับประดาด้วยต้นไผ่น้อยใหญ่ ที่ตกแต่งริ้วกระดาษหลากหลายแบบ แต่งแต้มสีสันให้กับเมืองทั้งเมืองนะคะชาวญี่ปุ่นจะขอพรจากดวงดาวในเทศกาลนี้ ด้วยการประดิษฐ์ตกแต่งกระดาษหลากหลายสี ด้วยรูปทรงต่างๆ ที่สื่อความหมาย แล้วนำไปติดที่ต้นไผ่ค่ะ
นี่
ชอบอ่ะมิกกี้
ชอบไหม
ได้ขอพรด้วยอ่ะเนาะ
อืม ค่ะสนุกมา
สนุกมากจริงแล้วมิกกี้จะพาเกดไปไหนต่ออ่ะ
ก ใช่ ใช่ มีของอร่อยนะเดี๋ยวพาไปนะ
ฮะ เฮ้ยจริงเหรอรู้ได้ไงว่าเกดชอบชิมนู่นชิมนี่เป็นคนรู้ใจนะเนี่ยไปเถอะ
อืม ใช่ไหม อื มโอเค อืมค่ะค่ะ อ่าเกชันที่นี่มีคามาโบโกะนะชื่อดังมากๆเลยนะคะ
นะ จ้า จริงเหรอแล้วเราต้อง
ใช่
ปิ้งย่างหรือว่าอะไรที่เคยเห็นเหมือน
ใช่ปิ้งย่างด้วยแล้วก็กินได้เลยนะคะมาลองไหม
อ๋อจริงเหรอ อ่ะลองสิไปเลยนี่ไป
เออไปไป
คามาโบโกะเป็นลูกชิ้นปลาที่มีต้นกำเนิดมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งสมัยนั้นยังไม่มีเครื่องจักรทันสมัยนะคะ ชาวบ้านที่ตกปลาเนื้อขาวได้ ก็จะนำเนื้อปลามาบดให้ละเอียด ผสมกับไข่ไก่ ซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญ แล้วนำมาปั้นเป็นก้อน รูปลักษณะคล้ายๆใบไผ่ ออกวางจำหน่าย แล้วได้รับความนิยมอย่างมาก จึงมีการสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะสำหรับร้านคาเนซากิที่มิกิพาเกตมาวันนี้ เป็นร้านเดียวในเมืองเซนได ที่สามารถทำคามาโบโกะได้ โดยไม่ใช้ไข่ขาวเป็นส่วนผสมนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้เด็กๆในญี่ปุ่นเป็นโรคภูมิแพ้กันมาก และส่วนใหญ่จะมีอาการแพ้จากไข่ขาวด้วย ร้านแห่งนี้จึงใช้เวลาในการคิดค้นสูตรถึง 2 ปี เพื่อให้เด็กๆกลุ่มนี้สามารถลิ้มรสความอร่อยของคามาโบโกะได้เช่นกันค่ะปัจจุบันร้านคาเนสกิได้ขยายตัวเป็นโรงงานแล้ว แต่คามาโบโกะของที่นี่ก็ยังคงรูปแบบการผลิตดั้งเดิม โดยเป็นการทำมือทีละชิ้น เพื่อสืบทอดภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเอาไว้นะคะ ที่สำคัญคามาโบโกะของที่นี่ รสชาติดี ไม่มีผงชูรส ไม่มีกลิ่นคาว แถมยังมีความหวานจากเนื้อปลาแท้ๆอีกด้วยค่ะ
อืม
อ่ะอย่างเงี้ยร้อนใช่ไหม
ร้อน
<laughs>
มิกิ
อืม
เกิดว่าเนี่ยนะเป็นออเดิร์ฟเดี๋ยวมื้อเย็นเนี้ยเราไปหาอะไรแบบว่าจริงจังทานกันดีกว่า
อืม อืมค่ะ
เราก็พักผ่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเราก็ไปเที่ยวกันต่อดีกว่าไหมดีกว่าเนาะ
ค่ะ อ่าดีกว่าดีกว่าดีกว่าอืมค่ะ
ไปเลยไหม ไป
ค่ะ
เราถึงนี้ไม่ได้
ขอบคุณค่ะすみませんありがとうございました。
อาริกาโตโกไซมัสค่ะ ไป
เที่ยวละไม เช้านี้มิกิพาเกตมาล่องเรือยูลังเซน เรือเฟอร์รี่ขนาดใหญ่ เพื่อชมความงามของอ่าวมัตสึชิมะค่ะ น่าเสียดายจังเลยค่ะที่วันนี้ฝนตก แต่ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะคะ อ่าวมัตสึชิมะตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองเซนไดค่ะ ได้รับการยกย่องว่าเป็น1 ใน 3ของสถานที่ล่องเรือที่มีทิวทัศน์ที่สวยที่สุดในประเทศญี่ปุ่น มีเกาะเล็กเกาะน้อย กระจายตัวอยู่ในบริเวณอ่าวกว่า 260 เกาะนะคะ และเมื่อปีคริสตศักราช 2011 ที่นี่ก็ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์สึนามิด้วยเช่นกัน แต่ทางราชการและชาวเมืองได้ร่วมกันบูรณะฟื้นฟูให้กลับมาสวยงามดังเดิมค่ะ ในวันที่อากาศดีๆ การล่องเรือชมทัศนียภาพที่นี่ เราจะได้พบกับฝูงนกนางนวลตัวใหญ่สีขาว มาบินวนรอบๆเรือ เพื่อรอรับอาหารจากนักท่องเที่ยวนะคะ บริเวณริมอ่าวมัตสึชิมะก็ยังมีศาลเจ้าโกไดโด ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของเทพเจ้าถึง 5 องค์นะคะ ศาลเจ้าแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 1350 แต่ได้รับการบูรณะใหม่ โดยมาซามุเนะดาเตะ เมื่อปีพุทธศักราช 2147 เป็นสถาปัตยกรรมแบบโมโมยามะ ที่สร้างด้วยไม้ มีระเบียงทั้ง 4 ด้านค่ะ ศาลเจ้าแห่งนี้ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนกันมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะ
เอ้
ไอ้เกจังชงทะเลมาแล้วเรากินอาหารทะเลบ้างดีไหม
ยจะค่ะ อืม โอ้ดีจังเลยจ้ะมิกิว่าแต่จะเป็นกุ้งหอยปูหรือปลาเหรอ
ใช่ไหม อ๋อหอยนางรมเผา
หอยนางรมเผาเฮ้ยชื่อภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ ชื่อภาษาญี่ปุ่นว่ายากิกากินะคะ
อุ้ยไปกันเลยจ้ะมิกิจ๋าไป
ค่ะค่ะค่ะ โอ้
โอ้ มิกิ
เยอะ
นี่คืออาหารชื่อดังของที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะดังมากเลยนะคะ
อ๋อ ใครมาก็ต้องมากินเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
มิกิบอกกับเกดว่าที่ญี่ปุ่น หอยนางรมที่ขึ้นชื่อที่สุดจะอยู่ที่จังหวัดฮิโรชิมา รองลงมาก็คือที่จังหวัดมิยางินี่เองค่ะ โดยปริมาณหอยนางรมที่เก็บได้ในประเทศญี่ปุ่น ประมาณ1 ใน 4 มาจากอ่าวมัตสึชิมะจังหวัดมิยางินะคะ เพราะเป็นอ่าวที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก มีสารอาหารที่เหมาะสมสำหรับการเพาะเลี้ยงหอยนางรม จึงทำให้หอยนางรมของที่นี่ นอกจากจะสดแล้ว ยังมีรสชาติดี อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งร้านคากิโคยะที่มิกิพาเกตมาทาน ยากิคากิ หรือหอยนางรมเผาในวันนี้ เป็นร้านที่มีชื่อเสียง และได้รับความนิยมอย่างมากแห่งหนึ่งในเมืองเซนไดนะคะ เราสามารถทานหอยนางรมเท่าไหร่ก็ได้ ภายในเวลา 45 นาที โดยจ่ายเพียงคนละ 2,000 เยน ซึ่งนอกจากจะมีหอยนางรมเผาแล้ว ที่นี่ก็ยังมีหอยนางรมสดให้ทานกันอีกด้วยค่ะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
อืม่
นี มิกิจ๋าวันนี้เราเที่ยวมาทั้งวันแล้วอ่ะรู้สึกว่าเมื่อยอ่ะเหนื่อยแล้วก็อยากพักผ่อนอยากผ่อนคลายแบบว่า
ค่ะ ค่ะ อืม อื ม ค่ะ
มาออนเซ็นอ่ะดีไหม
อ่าใช่ นี่ไงมีกิพามาออนเซ็นที่นี่ค่ะโคฟูเตะ
อื
อ
มิกินี่รู้ใจแกจริงๆเลยอ่ะไปออนเซ็นกันเถอะจะได้ผ่อนคลายนะไป
ื ม ใช่ไหมอืม ค่ะ ค่ะโอเค
วันนี้นะคะ มิกิพาเกตมาออนเซ็นกันที่โคมัตสึคังโคฟูเต ซึ่งอยู่ในย่านมัตสึชิมะค่ะ เกตต้องบอกเลยนะคะว่า ฟินมากจริงๆเลยค่ะ เพราะว่าได้แช่ออนเซ็นไป ชมความสวยงามของวิวทะเลอ่าวมัตสึชิมะไปด้วย ให้ความรู้สึกอิสระ ผ่อนคลาย และสบายตัวมากๆเลยล่ะค่ะ แถมที่นี่ยังมีออนเซ็นส่วนตัวในห้องพักอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญ ออนเซ็นของที่นี่มีค่าความเป็นด่างที่เหมาะสมกับผิวของเรา ทำให้ผิวสวยอีกด้วย ถูกใจเกดและมิกิมากๆเลยล่ะค่ะ เฮ้
เฮ้ย
ยรู้สึกผ่อนคลายมากเลยมิกกี้
ค่ะอืม
แล้วทิวทัศน์เนี่ยก็สวยงามมากๆแต่ว่าตอนนี้มันก็ใกล้ค่ำแล้วอะมิกกี้
ใช่ อื ม อ่าค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรอร่อยอร่อยทานกันดีกว่าเนาะ
อืม ดีกว่าดีกว่า
ที่สำคัญวันนี้
ค่ะ
เวลาของรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์หมดลงแล้วด้วยละค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าแต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นต้องติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อ๋ออืม สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย